สวัสดีครับ นี่ครับมาเอาเผิง หั่ง หั่งโขดงามเลยครับหั่งมันนี่เบิ่งเด้อน้ำหวานกะถือว่าหลายอยู่ครับ ด่างสวยๆทั้งนั้นเลย นี่นี่ครับด่าง ตัวอ่อน ขาดแล้ว
โอ้โอ้โอ้เสียดายครับ
นี่ครับตัวนี้เสียบมัน เดี๋ยวอ่อนๆเนี่ยเสียบ ตัวนี้เขาเอื้นว่าขี้ม้วนครับหรือเกสรผึ้ง ไอ้ขายครับกิโลละสองร้อยครับเกสรผึ้ง นี่ครับน้ำหวาน น้ำหวานอยู่ตัวนี้ตัวตับเอากล่องแผ่นเลยโอเค นี่ครับน้ำหวานเหนียวงามผม นี่ครับน้ำหวาน สุดยอดครับ
โอ
ประมาณเกือบสิ้บโลอยู่ครับนี่โอ้หัว
โอ้
เหนียวมัด
ของแท้ครับของแท้
แพงน้ำตาลต้มบ่ ต่อหลายครับน้ำตาลแพง พี่นี่น้ำตาลแพง <laughs> อย่าว่ากันต่อหลาย น้ำตาลแพง น้ำตาลกับกิโลนึงกับแพงครับ
เนี่ย
ขวดละห้าร้อยแบนสองร้อยห้าสิบครับสนใจทักมา ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับเอาข้อเป็นประกันเลย หาสดๆทุกมือครับ น้ำเพิงเดือนสี่ครับอีกสองสามมือก็สิเป็นเดือนหาแล้วครับ แต่เดือนสี่เดือนหาครับว่าแต่เป็นของแท้ดีหมดครับสำหรับผมเด้ ว่าจะเป็นน้ำเพิงแท้ดีหมด ที่เดือนสี่เดือนหาเดือนหกเดือนเจ็ดก็ มันก็ดีคือเอาครับแต่ว่าขนาดฝนไปนะมันก็สิเหลวว่าน้ำเพิงมันถึงฝนแต่ว่าช่วงนี้บ่มีฝนน้ำเพิงมันจะเข้มข้นครับ อาจจะเหนียวคือจังแบบกาวครับ เบิ่งแต่อุปกรณ์ถึงก็ไม่ครับนี่ เห็นซ้ำนี่ก็เกือบแสนนะครับนี่อุปกรณ์บ่รวมเสือก ที่ใส่อยู่นี่มันเป็นแสนนะครับลงทุนสูงเลยนี่ เสือสิได้ห้างเผิงแต่ละห้างสูงครับนี่แหละครับคือการลงทุน บ่แม่นว่า ผมยางเผาป้าก็ได้ห้างเผิงมันบ่แม่นนะครับบางทีมันก็ต้องซื้ออุปกรณ์เพื่อ safety เพื่อความปลอดภัยเฮาขึ้นที่สูง ขันผ่านลงมาคือตายครับบ่มีว่าโอกาสได้รักษา คือนี่เหตุสาเหตุที่ผมซื้อของแพง แต่ละชิ้นน่ะหลายหมื่นครับ ตอนนี้ก็เป็นหมื่นเจ็ดหมื่นแปดอันนี้ก็หมื่นหนึ่งอันนี้ก็หมื่นหาครับ อุปกรณ์ต่างๆอีกแพงครับ ก็ถือว่าช่วยสนับสนุนครับค่าอุปกรณ์ผมซะค่าวิชาผมขึ้นซะครับหาร้อยมันถือว่ามันบ่แพงดอกสำหรับผมนะมันถือว่ามันหายากครับผมก็ด้วยแลกมาด้วยความขึ้นยากลำบากครับ บ่แม่นว่าย่างเข้าป่าก็ได้ห้างเผิงมามันบ่บ่มีบ่มีครับ มีแต่ปลาย่างนั่นครับห้างต่ำนี่คือเขาเอาไปกินหมด ห้างสูงเนี่ยหมู่ผมจังสิได้ครับแต่ห้างบ่สูงนี่บ่ได้ครับ ครับไปว่าละคันเว้าแล้ว